สวัสดีค่ะ น้องเอจาก Ford V Group Car นะคะ รู้หรือไม่ว่าทำไมคนถึงมาใช้ Ford Raptor X มาดูกันเลยค่ะ Ford Ranger Raptor X รุ่นท็อปรุ่นนี้นะคะ มีรุ่นเดียวค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งบางคนบอกว่าราคารถเกือบ สอง ล้านซื้อทำไม เดี๋ยววันนี้น้องเอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง Ford Raptor X รุ่นนี้นะคะ เป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกแบบออฟโรด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ไบเทอร์โบคู่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ กระจังหน้า Ford มาพร้อมกันชนแบบสปอร์ต ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ที่ฝากระโปรงรถนะคะ มาให้จากโรงงาน และมาพร้อมกับซุ้มล้อที่ตีโป่งรองรับกับล้อแม็ก ล้อแม็กของ Ford นะคะ มาพร้อมกับยาง บี เอฟ All Terrain นะคะ ขนาด สองแปดห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด มีขนาดหน้ายางที่กว้าง ข้อดีของเขาก็คือเวลาคุณติดหล่มหรือลุยโคลนจะทำให้ลุยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ความพิเศษรุ่นนี้นะคะ เป็นโช้ค Fox Racing ช่วงล่างตัวนี้ก็เป็นแสนแล้วนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเวลาขับขี่ให้มีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นแม้ขณะลุยค่ะ บันไดข้างนะคะ มีขนาดใหญ่แบบไม่ลื่น สไตล์ Raptor เลยค่ะ กุญแจนะคะ เป็นแบบ keyless เปิดได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบาะหนังผสมอาคันทาร่านะคะ นั่งสบาย พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าและมี Paddle Shift ให้ด้วยค่ะ ขับขี่สะดวกสบายนะคะ และมี หก โหมดพิเศษด้วยค่ะ เป็นโหมดบาฮา มาพร้อมกับหน้าจอระบบสัมผัส แปด นิ้ว มีหน้าจอ Navigator และรองรับ Apple CarPlay ให้ด้วยค่ะ ระบบพิเศษของเรานะคะ ก็จะมี Lane Keeping นะคะ เวลารถออกนอกเลนตัวนี้ระบบก็จะดึงกลับให้อัตโนมัติค่ะ ระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับทั้งคนทั้งรถนะคะ และระบบการเตือนชนด้านหน้าด้วยค่ะ มาพร้อมกับ roll bar เหล็กที่มีขนาดใหญ่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายของ Easy Lift ค่ะ มีน้ำหนักเบา เปิดปิดสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ กันชนด้านหลังนะคะ กันลื่น มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุด และมีตัวลากจูงที่เพิ่มเติมมาให้ด้วยค่ะ และตอนนี้รู้หรือยังคะ ว่าทำไมคนถึงมาใช้ Ford Raptor X กัน จะซื้อรถทั้งทีมีเซลล์ดีๆดูแลหรือยังคะ ติดต่อเอได้นะคะ